โปรแกรมต่อไปก็จะเป็นโปรแกรมสินค้าคงคลัง ครับ ครับผมคลิกเลือกสินค้าคงคลังแล้วก็เลือกบริษัทสาธิตเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องการให้แสดงให้เห็นว่าตอนเริ่มต้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เราก็กำหนดรายละเอียดของกิจการเหมือนกันนะครับมีระบบคลังสินค้าคลังเดียวหลายคลังอันนี้ผมเลือกเป็นแบบหลายคลังนะครับแล้วก็เลือกวิธีการคำนวณต้นทุนเป็นแบบเฉลี่ยตอบตกลง นะฮะอันนี้ก็ในส่วนของสินค้าคงคลังก็เสร็จแล้ว จากนั้นเรามาดูวิธีการเพิ่มแก้ไขแฟ้ม ก็คือ รหัสสินค้านั่นเองนะครับก่อนที่เราจะกำหนดรหัสสินค้าก็ควรจะมากำหนดหมวดซะก่อน นะฮะนี่เราก็กำหนดชื่อหมวดลงไปว่าสินค้าที่เรามีอยู่เราจะ มีประเภทสินค้าอะไรบ้างสมมติว่าเป็น อุปกรณ์ สำนักงาน ครับ รหัสบัญชีก็คลิกเลือกได้ครับ นะสมมติว่าเป็นสินค้าสำเร็จรูป ครับ อีกสักรายการหนึ่งนะครับ เป็น ฮาร์ดแวร์ นะฮะนี่ผมก็กำหนดรหัสบัญชีเป็นตัวเดียวกันก็คือใช้ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เหมือนกัน ครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็เราก็มาเพิ่มรหัสของสินค้าได้นะครับโดยการกด เอฟ สี่ นะครับหรือคลิกที่ปุ่มเพิ่มก็ได้ ใส่รหัสลงไป นะสมมติว่าเป็นแผ่น ซี ดี แผ่น ซี ดี อาร์ นะครับหน่วยนับก็จะเป็นแผ่น นะครับหมวดสินค้าตรงนี้ก็จะอยู่ในอุปกรณ์สำนักงาน สถานที่เก็บตรงนี้คุณสามารถที่จะสร้าง list ของสถานที่เก็บเตรียมไว้ได้สมมติว่าเป็น โกดังหนึ่ง นะครับโกดังสอง ทีนี้พอจะบันทึกรายการแล้วก็คลิกที่ปุ่ม drop down แล้วก็เลือก ราคาขายก็ระบุลงไปนะครับ รหัสของผู้จัดจำหน่ายนะครับรหัสผู้จัดจำหน่ายก่อนรหัสผู้จัดจำหน่ายอันนี้ก็คุณสามารถสร้างเป็น list รายการได้เหมือนกัน สมมติว่าเป็นร้าน A ร้าน B นะครับ นี่เราก็มาคลิกที่ ปุ่ม เลือกร้าน B นะครับ แล้วก็รหัสสินค้าของผู้จัดจำหน่ายลงไปว่า ของเขาใส่เป็นรหัสอะไรไว้ นะ ในช่องอื่นๆก็ใส่รายละเอียดตามต้องการ แล้วก็ทำการบันทึกโดยการคลิกตกลงหรือว่ากด เอฟ สิบ ก็ได้ แล้วก็สามารถเพิ่มทำในลักษณะนี้เพิ่มรหัสตัวที่สองตัวที่สามเข้าไปได้ ครับ ในส่วนการบันทึกยอดยกมาเริ่มต้นนะครับ <coughs> เราจะบันทึกที่ในส่วนหัวข้อ ที่หัวข้อ edit นะครับ เลือกรายการบันทึกประจำวัน เลือกคลังสินค้าที่เราจะทำการเริ่มต้น การเริ่มต้นให้บันทึกเป็นรายการปรับปรุงเข้าไปนะครับ ใส่วันที่เริ่มต้นงวดของเดือน อันนี้ก็คือของปีครับ โทษทีเป็นของปีเลยนะฮะ นี่ก็เป็นณวันที่หนึ่งมกราคมของปีที่เราจะเริ่มทำงานก็ได้นะครับ หรือว่าเอาเป็นวันที่สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ดธันวา นะครับ ก็คือเป็น เอ่อ เป็นของปีที่แล้วนั่นเองนะครับ เป็นวันสุดท้าย ครับ ใส่รหัสสินค้า แล้วก็ใส่จำนวนเริ่มต้นให้โปรแกรมไป นะครับ สมมติเป็น หนึ่งพัน แผ่น ราคาต้นทุนก็ ประมาณการเอา ครับ ถ้ามีสินค้าตัวอื่นก็บันทึกในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็จบการทำงาน